พอดีแบตแบตมันหมดครับ เมื่อกี้นี้แบตมันหมดผมก็เลยลองชาร์จรถจอดเอาไว้นาน ตอนนี้แบต ผมชาร์จไว้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ รถสวยอยู่ครับ แต่ว่าที่ชุบโครเมียมมันจะไอ้นี่อยู่ครับ พวกระบบไฟอะไรพวกนี้ทางร้านก็ไล่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ครับ ลองมาดูตัวจริงได้ครับผม อ่าแล้วมันมีอีกคันครับ เผื่อลูกค้าสนใจไอ้ตัวนี้เป็นซูซูกิเหมือนกันครับ บูริวาส เครื่องแปดร้อยครับ ลองดูครับผม